กรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งข้อมูลนะครับทะเบียนของพี่น้องเกษตรกรให้กับทางธกส เราส่งข้อมูลเป็นดิจิตอลไปให้นะครับธกสก็จะมีการตรวจสอบว่า เลขบัญชีของพี่ๆทุกท่าน ตรงยังเรียกว่าเป็นบัญชีที่ยังไม่หมดอายุเป็นบัญชีที่ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ ก็จะมีการโอนเงินไปตามนั้น ดังนั้นเนี่ยเงิน สี่หมื่น ล้าน ไม่มีใครแตะเลยครับ กระทรวงเกษตรก็ไม่ได้แตะธกสกดปุ่มปุ้งเงินก็จะโอนไปให้ท่านดังนั้นก็กราบเรียนว่าเงินเข้าบัญชีกับพี่น้องเกษตรกรโดยตรงแต่อาจจะมีบางรายที่ธกสตรวจสอบแล้วอาจจะได้ช้าหน่อยเพราะว่าเช่นเลขบัญชีมันไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับมีการใช้เลขบัญชีที่เจ้าของบัญชีอาจจะเสียชีวิตไปแล้วอันนี้ก็แก้ไขได้ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีเรื่องเหล่านี้ก็เล็กน้อยดังนั้นยืนยันครับว่าเงิน สี่หมื่น ล้านธกสโอนตรงเข้ากับบัญชีของพี่น้องเกษตรกรโดยตรงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เอกครับ
แจ้งชัดจากกรมส่งเสริมการเกษตรชัดเจนในทุกประเด็นนะคะ เพราะฉะนั้นทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญมากๆเลย พี่น้องประชาชนทั้งเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรัง ตรวจสอบเช็คสิทธิ์บัญชีในการโอนเงิน ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ จะได้รับข้อสรุปแล้วค่ะสำหรับแผนตารางการจ่ายเงินทั้งหมด ห้า รอบ ส่วนพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีนะคะ ขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อย เตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงิน และที่สำคัญค่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญมากๆ มาแน่นอนไร่ละ หนึ่งพัน บาท ติดตามท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรอีกครั้งหนึ่งค่ะ
กรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งข้อมูลนะครับทะเบียนของพี่น้องเกษตรกรให้กับทางธกส เราส่งข้อมูลเป็นดิจิตอลไปให้นะครับธกสก็จะมีการตรวจสอบว่า เลขบัญชีของพี่ๆทุกท่าน ตรงยังเรียกว่าเป็นบัญชีที่ยังไม่หมดอายุเป็นบัญชีที่ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ ก็จะมีการโอนเงินไปตามนั้น ดังนั้นเนี่ยเงิน สี่หมื่น ล้าน ไม่มีใครแตะเลยครับ กระทรวงเกษตรก็ไม่ได้แตะธกสกดปุ่มปุ้งเงินก็จะโอนไปให้ท่านดังนั้นก็กราบเรียนว่าเงินเข้าบัญชีกับพี่น้องเกษตรกรโดยตรงแต่อาจจะมีบางรายที่ธกสตรวจสอบแล้วอาจจะได้ช้าหน่อยเพราะว่าเช่นเลขบัญชีมันไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับมีการใช้เลขบัญชีที่เจ้าของบัญชีอาจจะเสียชีวิตไปแล้วอันนี้ก็แก้ไขได้ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีเรื่องเหล่านี้ก็เล็กน้อยดังนั้นยืนยันครับว่าเงิน สี่หมื่น ล้านธกสโอนตรงเข้ากับบัญชีของพี่น้องเกษตรกรโดยตรงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เอกครับ
นอกจากนี้นะคะในส่วนของบอร์ดธกสค่ะ โดยคุณฉัตรชัยศิริไลนะคะ ท่านก็ยืนยันว่าจะมีการประชุมในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด นี้ แล้วก็อนุมัติโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปลัง และเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปีหรือว่าไร่ละ หนึ่งพัน บาท โดยในส่วนของทางธนาคารธกสจะมีการประชุมบอร์ด แล้วก็รอรายชื่อจากทะเบียนเกษตรกรจากกรมส่งเสริมการเกษตร และก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หากได้รับรายชื่อของเกษตรกรแล้ว ก็จะโอนเงินให้กับเกษตรกรทันทีภายใน สาม วันทำการ ซึ่งจะเริ่มรอบแรกในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ซึ่งธนาคารนะคะอยู่ระหว่างการหารือร่วมกัน แล้วก็พิจารณาช่องทางในการโอนเงินเพิ่มช่องทางเดิมนะคะ เป็นในส่วนของบัญชีธนาคารโดยตรงให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ เพราะฉะนั้นมีคลิปเสียงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนามีข่าวดีแน่นอนติดตามกันเลยค่ะ
ก็ปีนี้ก็จะมีพิเศษกว่าทุกปีเพราะว่าทุกปีก็จะมีแต่ตัวนาปีนะครับปีนี้มีข้าวนาปรังเข้ามาด้วยในส่วนของตัวนาปีนะวงเงินอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่นแปดพัน ล้านนะครับแล้วก็นาปรังอีกประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆก็ตีไป แปดพัน รวมทั้งสิ้นเนี่ย สี่หมื่นหกพัน ล้านทางธกสก็เตรียมรอเสนอคณะกรรมการธนาคารนะครับในการประชุมวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับหลังจากนั้นเมื่อประชุมแล้วเนี่ยถ้าทางกระทรวงเกษตรส่งข้อมูลให้เราครบนะครับแล้วก็หรือจะทยอยส่งที่ตอนนี้ก็ประสานงานคู่ขนานไปกับกระทรวงเกษตรแล้วเนี่ยธกสก็พร้อมที่จะดำเนินการโอนเนี่ยให้ภายในสามวันนะครับเรื่องของการโอนก็กำลังดูอยู่ว่าจะสามารถดำเนินการผ่านทางแอปทางรัฐได้บ้างไหมนะครับหรือว่าในส่วนของที่จะโอนตรงผ่านตัวแพลตฟอร์มเดิมของธกสก็กำลังศึกษาคู่ขนานกับทาง ดี จี เอ อยู่นะครับ
ดูแล
บอร์ดธกสประชุม ยี่สิบแปด นะครับผมว่าภายในสิ้นเดือนโอนได้แล้วนะครับตั้งแต่ล็อตที่หนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้โอนล็อตเดียวทั้งทั้งหมดเพราะว่าเกษตรกรที่อยู่ในข่ายประมาณสี่ล้านกว่าคนนะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากนะคะทะเบียนเกษตรกรก็มีความสำคัญชื่อกับในส่วนของบัญชีในการโอนเงินของทางธนาคารธกสก็มีความสำคัญก่อนการรับเงินไม่อยากตกหล่นดำเนินการให้เรียบร้อยทุกสถานะในการรับเงินนะคะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ